สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Elden Ring ครับสำหรับวันนี้ผมมาอยู่ที่ หมู่บ้านสีเงินนะครับผม ก็จะมาสำรวจสักหน่อยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ โอเคมาถึงก็ต้องดื่มก่อนเลยเพราะว่าระหว่างทางก็เสียมานาไปนะครับ ข้างหน้ามีศัตรู หมู่บ้านสีเงิน โอเคไม่ได้ยากมากครับ ง่ายๆหมอนกระจอกพวกนี้หมอนกระจอก คันฉลุย แอบระแวงนะครับ เป็นเกมที่เล่นแล้วต้องระแวงมาก โอเคมีคนนั่งอยู่ตรงนี้ครับ
Oh,
พูดคุยอ๋อเจ้าเองหรือ
it's you. Well, what do you make of it?
เจ้ามองสภาพน่าอดสูของหมู่บ้านนี้ว่าอย่างไร บ้าง
What's happened to this village? I witnessed a sight much the same
สมัยยังเล็กข้าก็ เห็นทิวทัศน์แบบเดียวกัน
in my infancy. The oppression of the weak.
ผู้อ่อนแอถูกย่ำยีปล้นชิงเข็นฆ่า
Murder and pillage unchecked. A waking nightmare
ฝันร้ายของโลกมนุษย์
made by men. But this time,
แต่ข้าไม่ใช่ เด็กน้อยในวันนั้นอีกแล้ว
I'm a woman grown, and though the suffering cannot be undone,
แม้จะนานเพียงใด อย่าง น้อยข้าก็ต้องชดใช้มัน
I can still mete out justice.
ให้มันชดใช้
Justice to the oppressors.
ไอ้พวกผู้ย่ำยี
Let the scars I carve remind them.
ข้าจะสักรอยแผลให้มันรับ รู้
I am Nepheli Loux,
ว่าข้าคือเนฟิลีลูเป็นผู้เป็นนักรบ
warrior. But this time,
แต่ข้า ไม่ใช่โอเค
I'm a, and though the justice let the scars
ประโยคเดิมละไปต่อได้ เขาทำอะไรกันอะ สภาพน่าอดสู เราต้องปลดปล่อยเขา นะ โอเคเดี๋ยวข้าจะปลดปล่อยพวกเจ้าเอง พวก ลุงทั้งหลายเฮ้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 ยเยอะป่ะ เยอะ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  แต่เดินไม่ได้อุ๊ย โอเค ปลดปล่อยครับเราคือผู้ปลดปล่อยนี่ เดี๋ยวตัว สภาพน่าเวทนา ตรงนี้มีไอเทมหยาดตัวอ่อน นะครับสำหรับใครที่กำลังหาอยู่มาเอาตรงนี้ได้นะ สำหรับใครที่พลาดไปนะ บริเวณนี้นะ หมู่บ้านสีเงินนะครับอยู่ตรงนี้ โอเคไปต่อเลยแล้วกัน มีวิญญาณกำลังบูชา บูชาเลยเนี่ยบ่อน้ำเหรอ หมู่บ้านนี้จบสิ้นแล้ว อ้อผู้เฒ่าอัลบัส เพียงแค่ท่านคนเดียวก็ยังดีได้โปรดซ่อนตัวให้มิดชิด เหมือนจะมีผู้เฒ่าอัลบัสนะครับซ่อนตัวอยู่แถวนี้ มีพรเปิดให้เรียบร้อยแล้วก็นั่งให้เรียบร้อย โอเค ไปต่อครับ ไม่ต้องทำเสียงไปเลย อ่า เอ้ยมันมันจะมีข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะ มันเหมือนเป็นคนละชั้นกันนะเนี่ย ข้างบนนะครับยังหาทางขึ้นไม่เจอนะ โอเคไปทางซ้ายก่อนแล้วกันเนาะ มา ทอเรนลูกพ่อ ม้าสุดที่รัก ซึ่งพาตกหน้าผาตายบ่อยมาก ไปกันเลย มีตัว ไม่เก่งครับ จัดการไปได้ ดูซ้ายดูขวาให้ดีนะ เล่นเกมนี้ อ่า มี โอเคครับ เราไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเขานะ เพียงแค่ปลดปล่อยเขาจากความทุกข์เท่านั้นเองนะครับ เนี่ย เจอจะได้ไม่ทุกข์ทรมาน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงเวท ตัวนี้ยิงเวทได้ด้วย เจ้าเรือลุง เฮ้ย เอาเรือลุง อืม นั่นละลุงไปสบาย มีไอเทมนะครับตรงนี้ ไอเทมสีม่วงด้วย ดาบผลึกแก้วนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากได้หรือยังไม่มีในครอบครองก็มาเอาได้นะครับ ดาบผลึกแก้วนั่นเองนะครับ โอเคสำรวจต่อครับ มีอะไรบ้างแถวนี้ มีข้อความด้วย อื้อหือ โดดไปมีตายครับ ติดติดติดหิน ข้างล่างเป็นพิษนะ เป็นบ่อพิษ มีไอเทมครับ เลือดข้างสีเงิน โอเคไว้ค่อยดูทีหลังแล้วกัน ไปเหมือนเราจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะ มีสะพานเหมือนกัน มาทอเรนลูกพ่อ ซ้ายครับ โดดขึ้นไป น่าจะทางซ้ายนะ มืดอะไรมืดมืดอ้าวมีตัวมีตัว ขอเฮ้ย โดนเปิดก่อนโดนเปิดก่อนเลย แรงด้วย นี่คาถาอะไรวะเนี่ย โอเค ตายไปเสีย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย ไหอ่ะ มันแปลกนะทุกคนมันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่มันมีแสงด้วย ฟันไปทีนึง เวอ
Please, no.
พอแล้วพอที
Dear me. I haven't a clue.
ข้าไม่รู้อะไรเลย
No secrets lie with me, not a one.
ข้าไม่ได้ปิดบังอะไรเลย
Oh, please leave me be.
ดังนั้นขอร้องละช่วยหยุดที
Wait then. You're not one of them.
เจ้าไม่ใช่พวกเดียวกันกับพวกมันเหรอ
Well,
งั้นหรือก็ยังเชื่อ
what a relief. Oh,
โอ้ขอโทษที
goodness me. I
ข้าชื่ออาวัตอย่างที่เห็นข้าเป็นมนุษย์เงิน
am Albus, an Albinauric. As you can see, we're finished.
แต่ทั้งตัวข้าและหมู่บ้านนี้จบ
The whole village is finished.
สิ้นแล้ว
The curse-mongers have destroyed everything.
ถูกไอ้พวกใช้คำสาปนั้นรังเกียจทำลายจนหมดสิ้น
No one that remains has their wits about them.
ไม่เหลือ คนสมประกอบสักคนเดียว
I beg you.
ข้าขอร้องเจ้าช่วยเอา เหรียญศิลานี้ไปได้ไหม
Would you look after this medallion? You must keep it out of the curse-mongers' hands.
ข้าไม่อยากให้ไอ้พวกคำสาปมาแย่งไปนะ เหรียญศิลารับปรึกษาศักดิ์สิทธิ์ขวาฝั่งขวานะ
If you should meet the young Albinauric Latenna,
และหากพวกท่านยิงมนุษย์เงิน นามว่าลาติน่า
then please give it to her.
ก็จงมอบสิ่งนี้ให้นางเสีย
A chosen land awaits us, Albinaurics.
พวกเรามนุษย์เงิน มีสถานที่พันธสัญญาอยู่
The medallion is the key that leads to the city.
เหรียญศิลาเมื่อกี้ เป็นกุญแจไปสู่สถานที่แห่ง นั้น
It's only a quaint treasure
มันเป็น สมบัติที่เกินตัว
for we who cannot make the journey.
สำหรับผู้ที่ไม่อาจเดินทางอย่างพวกเราโอ้ย
But for dear Latenna,
เร็วว่ะ
it is needed
จำเป็นต้องใช้มันแน่
to fulfill her purpose. My legs will soon fade,
อีกไม่นานข้าต้องหายไปจนหมดและชีวิต
and with them my life.
ข้าก็จะจบสิ้น
Alas,
มันคือโรคที่มนุษย์เงินทุกคนต้องเผชิญ
this is the immovable fate of all Albinaurics.
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออเออเออ เอา เรียบร้อยไปซะแล้วพวกเราเอาบัตร ไม่เหลือแม้แต่ซาก โอเคครับเราต้องไปหาใครเนี่ย มันหญิงลาติน่าใช่ปะ หาไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ก่อนนะ ต้องข้ามสะพานไปนะทุกคน โอเคไปข้างหน้าอีกหน่อย บรรยากาศชวนหลอนซะเหลือเกิน ข้างหน้ามีศัตรูอยู่นะครับ เอาไงดี เข้ามาแล้วอุ้ยเชีย เปิดก่อนด้วย รับนี่ไป ฝนดาวตก อืม พวกนี้อ่ะ ต้องเจอ คาถาหมอกกิ่งร่างทรงรัตติกาล เอาไม่เข้ามา เข้ามาดิ ไม่เข้ามานะทุกคน โอเค อีกสักทีแล้วกันฮะ ไม่เข้ามาเออ มาเข้ามา ตายไปดิ อย่างพวกเจ้าไม่อาจมาถึงตัวข้าได้หรอก <laughs> อย่าเข้าไปนะโดนนะ ชีมีตัวแมลงกุจิตรงนี้ด้วย drop อะไรไหม อ้าวไม่ drop อะไรเลย ปกติมันจะชอบ drop พวกเท่าสงครามนะพวกนี้ แต่ตัวนี้ไม่ drop นะ อืม เดินหน้าต่อไปครับ น่าแปลกๆว่ะรู้สึกแปลกๆเฮ้ยไอ้ตรงนี้มีที่ให้อัญเชิญด้วย แต่สัญญาณอัญเชิญนักรบเนฟิลีรู เชิญมา มีบอสแน่ข้างหน้า ถ้ามีให้เชิญแบบนี้ เนฟิลีรู มาแล้วจ้า บอสอะไรวะเนี่ย อุ้ยชิ้นนั่นไงยืนนิ่งเชียว เจ๊เข้าไปบวกเลย อุ้ยมีหมาด้วย มานาหมดเด็ก ตัวอะไรวะเนี่ยพ่นไฟด้วย โอ้ทุบจะปึ๊ดเอ้ยอีเฮ้ยไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดื่มก่อนขอดื่มก่อนขอ เอ่ม นะ โอ้ยต้องมาใหม่แล้วเนี่ย ไม่น่าประมาทเลยนะทุกคน เฮ้ยใส่ไฟหน่อย มืดมืด มองแทบไม่เห็น วิ่งผ่านไปเลยแล้วกันนะ อุ้ย ไหนๆก็ไม่ดรอปอะไรละ โอเคครับ อัญเชิญมาเหมือนเดิม แน่ไม่จบไม่จบ คือแบบต้องตายให้ได้ใช่ไหม จัดไป ไม่ตายไม่จบว่างั้น อืม ปาเจ๊ นักรบมา นักรบเนฟิลี โอเคเก็บรูนก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้ยทุบไม่ยั้งให้โอกาสค่อยแน่ รับผลดาวตกไฟ ดื่มก่อน เจ๊มัวสู้กับหมาเจ๊ โอ้โห สรุปใครเป็นบอสเนี่ย หมาหรือไอ้เจ้านี่วะ จอมทุบผู้ต้องสัก ไอ้ต้องช่วยเจ๊เจ๊จะตายแล้ว รอก่อนนะเจ๊ ทำเต็มที่แล้วเนี่ย อู้มันไม่สนใจเจ๊เลยเลย ฟอนไปสิอืม โอ้ยเชี่ยบอสยังอยู่เว้ยเนี่ยบอสตัวจริง ตายไปเสียไอ้บอสหมา เครื่องรางก้อนพิมพ์หลอม โอ้โห เลือดแทบหมดหลอดอะ มานาด้วย ดื่มทั้งสองขวด เครื่องรางเครื่องราง ลดแรงปะทะและความเสียหายเมื่อถูกยิงที่ศีรษะ เครื่องรางก้อน หลากหลายรูปร่าง ที่ขึ้นบนร่างกายมนุษย์ในสมัยโบราณลดแรงปะทะและความเสียหายเมื่อถูกยิงที่ศีรษะ ร่องรอยที่หลงเหลืออยู่ยิงหลองชีวิตยุคแรกเริ่มเกิดจากการวิวัฒนาการย้อนกลับ นะประมาณนี้นะ กระโดดจะทรงประสิทธิภาพโดดไปก็ตายดีครับ แน่ชอบหลอกไอ้คนพวกนี้ ฝั่งนู้นมีอะไรปะ มีบอสหมาอยู่ทุกคน ไอ้บอสหมามันต้องโดน ดาบฟัน จากนี้ไปมีจอมมุสา มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีนะ มีทางลงทางลับไหมเนี่ยลงไหมเนี่ย ไม่มีนะครับ ลงไปก็ตายอย่างเดียวเลย โอเค เหมือนเราจะต้องไปตามหาท่านหญิง ไปเลยแล้วกัน ก็ให้วาร์ปมาลง ตรงนี้ กระท่อมหมาป่านิทรานะ นี่ใช่ปะ ท่านหญิงที่ว่าเนี่ย
Foul tarnished.
ผู้มัวหมองเจ้ามาทำไม
What do you want? I told the all-hearing brute
ข้าน่าจะบอก ชายร้อยกันไปแล้ว
that I possess no such medallion.
ว่าเหรียญศิลาไม่อยู่ในมือของข้า
Or have you come to take more from me?
หรือเจ้ายังไม่รู้สึกพอ
Was my other half not enough?
แม้จะชิงครึ่งหนึ่งของตัวข้าไปแล้ว ให้นางรู้แล้วกันนะ
Oh,
งั้นหรือ
do you speak true? So old Albus entrusted his medallion to you.
ผู้เฒ่าอาบัตฝากเหรียญศิลามาไว้กับ เจ้าสินะ
Then I've no choice
ถ้าเช่นนั้น
but to trust that this was his dying will.
ข้าจะ เชื่อ คำขอ สุดท้ายของเขา
Let's try again.
ขอแนะนำตัวอีกครั้งข้าชื่อราติน่าเป็นมนุษย์เงินเช่นเดียวกับผู้เฒ่าอัลบัส
I'm Latenna, an Albinauric, the same as old Albus. My apologies for my coarse words earlier.
ข้าขอโทษ ด้วยที่เมื่อครู่ทำตัวเสียมารยาท
I presumed the worst,
อ้างว่าเขาเองที่ตัดสินว่าเป็นเช่นเดียวกับ
seeing that you are another tarnished like that all-hearing brute.
ชายร้อยกัน เพียงแค่เจ้าเป็น ผู้มัวหมอง
I hope that you will forgive me.
ข้าขอโทษ คุยต่อ
Hmm.
อ๋อ
The medallion's better off in your hands anyway.
เหรียญ ศิลานั่นเจ้า ควรเก็บมันไว้
Would you consider doing me a great service?
และหากเป็นไปได้เจ้าจะช่วยฟังคำขอข้าหรือไม่
I must go back. There is something I must do, even if I must say farewell to my wolf, Lobo.
ข้าต้องกลับ ไป ต้องแยกกับ โรโบหมาป่า ของข้า และทำภารกิจ
Will you show me the way?
เพราะฉะนั้นข้าจะไปให้ข้าไปด้วยเถิด
It's the land of Miquella's Haligtree. If you accept, I would gladly apprise you
เร็วอะ ทุกคน ถ้าเจ้ายอมทำตามคำขอ
of the whereabouts of the medallion's other half.
อืม โอเคฟังเลยแล้วกัน
Thank you kindly. They say the other half of the medallion is beyond the Forbidden Lands, north of the Erdtree, in Castle Sol,
ขอบใจมาก ข้ายินว่าเหรียญศิลาอีกแผ่นหนึ่งอยู่ทางเหนือของพฤกษาทอง เลยแดนต้องห้ามไป ในป้อมปราการโซบนเทือกเขาของ
on the mountaintops of the giants,
พวกยักษ์ ต้องขึ้นไปด้วยแท่น
accessible by the grand lift of Rold.
ยกใหญ่ โร
Then I suppose it's time.
เอาละถึงเวลาแล้ว ต้องแยกกันแล้วสิ
Farewell, Lobo. My faithful wolf.
โรโบหมาป่าของข้า ครึ่งหนึ่งของตัวข้าที่ไม่มีวัน
My better half.
ทรยศ
I will go with the Tarnished, so that our journey will not have been in vain.
ของเป็นคนละ ครึ่งกับหมาเลย คน ครึ่งหมาครึ่งเหรอ
Forgive me, Lobo.
หายไปแล้ว กลายเป็นธุ ลีนะครับ
Call upon me when needed,
ราติน่า สีเงินนะ ครับ
and I will fight at your side.
ข้าจะต่อสู้เพื่อเจ้า โอเคครับ หมู่บ้านสีเงินก็น่าจะประมาณนี้นะ ถ้าอย่างนั้นก็เอาเป็นว่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ